เฮ้ย กลุ้มใจเด้เนาะเฮ็ดหยังก็ผิดเบิดเกิดมาก็เพราะฮ้าย เฮ้ยอยากตายวะ
อย่าเพิ่งอยากตายไปงานฟื้นฟูก่อน
เฮ้ย เฮาบ่ได้กับบ่สมหวัง ญ้อนเราบ่แม่นคนสำคัญ
อย่าคิดว่าโบแมนคนสำคัญ ไปงานฟื้นฟูนำกันก่อน
โอ้ย เงินก็บ่มีใช้หนี้ก็หลาย เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ น้ำมันก็แพงอีก โอ้ย
ถ้าชีวิตของคุณไม่ดีพอ ขอเชิญร่วมงานฟื้นฟูเขตสี่ ณ คริสตจักรพระคุณกุดยาง ในหัวข้อ Reset เปลี่ยนใหม่ พบกับวิทยากร ศาสนาจารย์ ประถมพรสิงห์คำป้อง ในวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้
ถ้าพวกผมอยากสิไปร่วมงานนี่สิได้เสียหยังบ่ครับ
ลงทะเบียนฟรี กินข้าวเที่ยงด้วยกันฟรี และภาคบ่าย ลุ้นเล่นเกมรับรางวัลใหญ่ๆกลับบ้านด้วยครับ
ถ้าพวกผมอยากสิติดต่อสอบถามนี่สิติดต่อทางผู้ใดได้ครับ
ติดต่อได้ที่ประธานเขตสี่ อาจารย์ อุไรพรตรงดี เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ พบกันที่งานนะครับ